เราได้ทำการเก็บ เก้าพัน เราไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไปเล่นห้องรวมดีกว่าเนาะ นี่เอามันได้ เก้าพันสี่ร้อย ใช่ป่ะ รอบที่แล้ว รอบนี้เราก็เลย เอาเอามาแค่สี่ร้อยพอ และเล่นแรงซะด้วยไงประเด็นอะ ถ้าเล่นแบบนี้ไม่ควรเล่นห้องนี้เดี๋ยวนะ ขออนุญาตย้ายห้องก่อนนะคะ โอ้ <laughs> ถ้าจะคิดเล่นแบบนั้นก็ควรมาเล่นห้องดันคอนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย มันจะได้ทางสะดวกเราหน่อย คือตอนนั้นมันก็ดันคอนได้แหละ แต่มันก็จะเริ่มคอนเบาๆไม่สะใจไง ประเด็นอะไงล่ะ ไม่เข้าไปเลยเด้ เฮ้ย โอเค ลองตอดดูนะ ไม่รู้ว่าจะยังไง ไม่เข้าอ่ะ เข้าให้ไหมล่ะ เออ นั่นแหละ อย่างพอเข้าให้อยู่ก็สบายใจ ไม่เข้าละจ้า กลับลงเมื่อกี้ก็ไปได้ถึงแค่เกือบหกร้อยเองนะ เนี่ย เคาะ เคาะดูก็ไม่ อ้าว เข้าเว้ย เข้าไหมจ้า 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 ไม่เข้าอยู่ดี อะไรวะ แม่ มันดูแบบ เออ โอเค ตอนนี้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เรามาสี่ร้อยได้สี่ร้อยนะคะ ก็ไม่ถือว่าแย่นะ ลองไปกัน อ้าว เออกำลังจะบอกลองไปกันต่อดูตีเข้าเลยนะ ก็ลองเคาะเคาะไป โอ้ เมื่อกี้ถึงเก้าร้อย เก้าร้อยเราก็ได้ห้าร้อยเลยนะ
Ah, that's not what a gentleman would do.
โอเค โอ้
To the death.
ดันไปนะคะ โอเค อัศวินนี่เข้าให้นะคะ อ่ะ มีแค่ห้านะ ห้าสิบ
Ah, that's not what a gentleman.
พอได้อยู่ นี่ได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย สี่ร้อย หกร้อย หกร้อย เจ็ด แปดร้อยแล้วเนี่ย สิบไปเลยละกันเนาะ โอเค อีกห้าสิบเท่านั้นนี่เราก็จะได้พันหนึ่งแล้วนะคะ
I is the king of the sea.
ไม่เข้าไปเลยสิ
I is the king of the sea.
ลิงก์รับทรัพย์สร้างรายได้คืออะไร เป็นช่องทางการสร้างรายได้ด้วยระบบแนะนำเพื่อน ทำได้ง่ายๆแค่นำลิงก์ไปแชร์ตามช่องทางต่างๆ โดยทางสมาชิกจะได้ค่าคอมมิชชั่นสูงสุดตลอดชีพถึง ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นับจากยอด turnover ของเพื่อน ไม่ว่าเพื่อนคนนั้นจะเล่นได้หรือว่าเล่นเสีย ส่วนวิธีการสมัครเพื่อรับลิงก์รับทรัพย์ เข้าไปยังหัวข้อพันธมิตร จากนั้นจะขึ้นหน้าต่างสมัครเข้าพันธมิตรขึ้นมา กดเข้าไปที่สมัครได้เลย พอเรากดเข้ามาแล้วจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ รอทางแอดมินทำการตรวจสอบสักครู่ เมื่อแอดมินทำการตรวจสอบเสร็จสิ้น พอเราเข้ามาในหัวข้อพันธมิตรอีกครั้งก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาแทน เพียงแค่นี้เราก็สามารถนำลิงก์ตรงช่องเว็บลงทะเบียนสมาชิกไปแชร์ตามช่องทางต่างๆได้เลย เพียงแค่นี้เราก็ได้มาแบบง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนอะไรก็มีรายได้เข้ามาตลอด มาเริ่มแชร์กันเลย